In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. It's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You and I, we are family. Hold me, let's escape this reality. You are my symphony. By your side, we're unity. You are my energy, my guiding light.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานนการช่างนครสวรรค์เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะพามาชม งานขุดสระน้ำนะครับสระน้ำ เพื่อใช้ในการเกษตรเลี้ยงงัวปศุสัตว์นะครับ ที่ บ้านสระบัวนะครับ เขากะลานครสวรรค์นะครับ ก็ตัวนี้จากภาพมุมสูงเลยนะครับ เป็นสระน้ำขนาดหนึ่งไร่นะครับ ความกว้างความกว้างจากจุดนี้ไปถึงอีกหลักหนึ่งนะครับ กว้างอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับ แล้วก็ยาวลงไปหกสิบห้าเมตรนะครับ ยาวลงไปหกสิบห้าเมตร เป็นหนึ่งไร่พอดีนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้มันสิบหกไร่นะครับ ที่เจ้าของที่ก็ขนเสื้อฟ้าเลยนะครับ พอดีแกจะทำฟาร์มงัวนะครับงัว งัวสายพันธุ์อะไรประมาณนี้นี่แหละ ก็เลยจะอยากมีแหล่งน้ำนะครับ เป็น เอ่อเพื่อปลูกหญ้าเนเปียนะครับหญ้าแพงโกล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สร้างฟาร์มงัวด้วย หรืออยากมีแหล่งน้ำที่ ใหญ่ๆมาตรฐานสักลูกหนึ่งนะครับ ก็ติดต่อทีมงานเรามา ก็วันนี้เพิ่งมาโรงงานนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อสักพักเนี่ยแล้วก็ทำการโรยเส้นกัน อันนี้ก็จะเป็นหลักปูนคันที่นะครับ เราวัดห่าง ให้สระห่างจากหลักคันที่แปดเมตรนะครับ ตามมาตรฐานที่อบต.แต่ละพื้นที่กำหนดนะครับ ด้านละแปดเมตรนะครับ แล้วก็ ความลึกนะครับ เราขุดลึก เกินสี่เมตรนะครับ ก็ขออนุญาตอบต.เรียบร้อยนะครับ ก็ขนถ่ายดินในที่นะครับ ถมแค่ตรงนั้นนะครับ เพื่อจะสร้างบ้านฟาร์มวัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แบบนี้ไม่ได้เหมานะครับ เราคิดกันเป็นเที่ยวรถนะครับ คิดเป็นเที่ยวรถเราเอาสิบล้อมาสามคันเลยนะครับ ก็ทางซุ้มนู้นก็เป็นที่เจ้าของที่แกขีดเที่ยวนะครับ ขีดเที่ยวไว้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไง ผมอัปเดตให้ชม เป็น ชุดๆไปนะครับว่า วันหนึ่งได้แค่ไหนแค่ไหนแค่ไหน โอเคครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ขอฝากทีมงานเราไว้ในใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่าลืมบอกอันนี้เราใส่สิบสองตักนะครับ สิบสองตักรถแมคโครสองร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ